คือทำมันก่อนแม้มันจะเล็กดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เพราะผมเชื่อว่าคนเล็กๆหลายคนมารวมตัวกัน มันจะเป็นพลังงานหรือก้อนมวล แรงเคลื่อนที่มันจะขยับไปในอนาคต มันอาจจะมีสักหนึ่งคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ซึ่งเราไม่รู้อาจจะเป็นเด็กยุคใหม่ก็ได้อะไรก็ได้
3 ตอนที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมมันมีกำแพงสูงครับที่เกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัย เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับธรรมชาติของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจจะดูใหญ่เกินกว่าเราจะรับมือได้ด้วยตัวคนเดียว ธรรมชาติของมนุษย์มีแนวโน้มให้ความสำคัญกับปัญหาเฉพาะหน้าที่แก้ได้เลยมากกว่าปัญหาระยะยาว ไหนจะปัจจัยทางสังคมที่ทำให้สำนึกความเป็นพลเมืองนั้นเข้มข้นต่างกันไปตามวัฒนธรรมและสภาวะแวดล้อม กำแพงมีอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่แขกรับเชิญของเราก็ได้เสนอไปบ้างแล้วว่าทุกคนสามารถกระโดดข้ามกำแพงนี้ได้ด้วยวิธีที่แตกต่างกัน บางคนอาศัยความรู้ ข้อมูลเหตุผล บางคนใช้ศิลปะ อารมณ์ จิตใจ แต่มันก็ยังมีอีกครับ ที่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในชุดประสบการณ์ที่จะทำให้เราข้ามกำแพงนี้ไปสู่การแคร์และลงมือทำได้ สิ่งนั้นคืองานอาสาครับ Podcast Climate Life Coach กับผม เกิร์กวิเศษบำรุงวงศ์ครับ ผมพบว่ากิจกรรมอาสาก็พาเรากระโดดข้ามกำแพงได้ การได้มีประสบการณ์ตรงเป็นการ ลดระยะห่างทั้งความรู้ ทัศนคติและพฤติกรรม เพราะคุณได้ลงมือทำมัน คุณรู้สึกถึงมันทั้งเนื้อทั้งตัว รวมทั้งยังทำให้คุณตระหนักว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณนั้น ได้ทำให้เกิดต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันยังไงบ้าง ผมมีประสบการณ์เป็นอาสาครับ ให้กับโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำของมูลนิธิฟีดประเทศไทย ตอนแรกผมเพียงอยากจะไปสร้างประสบการณ์แล้วก็โปรไฟล์เพื่อการเรียนต่อต่างประเทศเท่านั้น แต่ที่จริงผมได้เยอะกว่านั้นมากๆ ด้วยความสนใจเรื่องพฤติกรรมที่มีอยู่เดิม ผมจึงเลือกไปเป็นอาสาในงานที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลยครับ คือให้นักเรียนในโรงเรียนประถมและมัธยมเนี่ย ลด carbon footprint ของตัวเองครับ ผมทำหน้าที่ไปช่วยจัดกิจกรรม เช่นทำแบบประเมินตนเองเกี่ยวกับความรู้ ประเมินความสามารถของตัวเองในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม อีกหน้าที่ที่สำคัญของผมคือการพาน้องๆเนี่ยมานำเสนอโครงงานของตัวเองในอีเวนต์ Earth Hour ที่ Central World และผมก็เป็นคนสรุปผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของน้องๆ เมื่อจบโครงการอีกด้วย สิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์ตอนนั้นคือการได้เห็นตัวอย่างจริงๆ อย่างที่สองคือ ผมกลับรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงครับ ย้อนกลับไปที่พี่หนูหริ่งว่าไว้ในตอนแรกของ Climate Life Coach ว่า พอเราได้เห็นเด็กๆเนี่ยภูมิใจกระตือรือร้นที่จะทำเนี่ย มันเหมือนผมมีเพื่อน มันสร้างแรงบันดาลใจให้ผมมากเลยครับ ประสบการณ์นี้ทำให้ผมรู้สึกได้จริงๆว่าทุกคนรวมถึงผมด้วยเนี่ย มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาได้จริงๆ และใน episode ที่ 4 นี้เราจะมาชวนคุยเรื่องการแคร์และการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมผ่านงานอาสา โดยแขกรับเชิญของเรา คุณก๊อฟ อารีโพสี ผู้ก่อตั้งกลุ่มอาสาสมัครอนุรักษ์สิ่งดีงาม อาสาสมัครอนุรักษ์สิ่งดีงามทำงานทางสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างฮะ
คือ ทำงานทางสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง คือมันต้องย้อนไป จุดเริ่มต้นของเราอะครับ คือเรื่องขยะ คือเราคิดว่า อยากจะทำอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ใกล้ตัว ให้คนเห็นเรื่องปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ก่อนจะมาทำเรื่องขยะอย่างเงี้ย คือเราเริ่มจากการไปช่วยงานที่วัด ทำทุกอย่างที่วัดนะครับ เป็นเด็กวัดอะไรเงี้ย พอจบงานปุ๊บ ปัญหาที่ตามมาที่วัดต้องรับผิดชอบคือเรื่องขยะ คือคนมาทำบุญแล้วก็ทิ้งขยะไว้เต็มวัด มันจะเกิดคำถามว่า เอ้ย ทำไมเป็นเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะ แต่ทำไมมันดูทุกคนดูแบบห่างไกลอ่ะ ดูไม่สนใจเลยอ่ะ เราเลยโฟกัสเรื่องนี้ มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เรา เริ่มต้นคือเรื่องขยะ แล้วก็เปิดงานอาสา เปิดโลกอาสาให้คนมาทำจิตอาสากับเรื่องขยะ โดยก้าวแรกคือการมาเก็บขยะครับ ก่อนที่จะขยายผลไปยังเรื่องอื่นๆ
ซึ่งงานแรกที่ผมรู้จักที่จริงตั้งแต่ผมแบบรู้จักธนาคารจิตอาสาแล้วรู้จัก พี่ก๊อฟแรกๆเลยอ่ะก็คือเก็บขยะที่อนุสาวรีย์ชัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมต้องอนุสาวรีย์ชัยอะพี่
คือเอาง่ายๆอ่ะ ที่ผ่านมาเราไปแอบเก็บอะครับ ตอนไม่มีคนเห็นน่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นงานอาสา
ใช่ใช่
คือพี่ไปเก็บเองมาก่อน
ใช่ครับ ไปแอบเก็บ คือตอนนั้นอนุสาวรีย์ชัยมันกำลังสร้างเกาะพญาไท เขาก็จะมุงสังกะสีไว้ เราก็จะไปแอบเก็บก่อน มัน คือเราเดินบนสกายวอล์กแล้วมองลงไปขยะมันเยอะมากอะ คือตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากช่วยงานที่วัดอะ เก็บขยะที่วัดเสร็จ เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกัน เรามาเดินเล่น มันเห็น มันอยากจะเก็บอะ อารมณ์มันยังได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องไปแอบเก็บก่อน เก็บที่วัดก็เก็บตอนหลังเลิกงาน คือหนึ่ง เมื่อก่อนสมัยก่อนถ้า10กว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าการออกไปทำความดีแบบเปอร์เจอเปอร์เจอ มันเป็นเรื่องที่น่าอายอ่ะ มันขนลุกมันตื่นเต้นอ่ะ มันกลัวคนจะมองเราแล้วตัดสิน เราต้องค่อยๆแอบทำก่อนนะครับ จนวันหนึ่งเราคิดได้แล้วว่าแอบทำเนี่ยเขาเรียกว่า feedback หรือผลกระทบผลที่ได้รับอ่ะมันน้อย เราต้องการทำให้คนเห็นน่ะ และอนุสาวรีย์มันเป็นศูนย์รวมที่ทำแล้วว่า คือเหมือนโยนหินลงน้ำครับ ตุ้มแล้วมันกระจายได้ไกลคนเห็นเยอะ ผมคิดว่าตอนนั้นคือถ้าคนเห็นเราเยอะมันจะมีน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรู้สึก ก็เลยเลือกจุดศูนย์กลางเลยตรงนั้นอนุสาวรีย์
พี่จำได้ไหมครับว่าครั้งแรกๆตอนนั้นแบบคนมาทำงานสักเท่าไหร่
ในช่วงแรกๆใช่ไหมครับในช่วงปีแรกอ่ะถือว่าน้อยนะครับหลักสิบอะครับมาแต่ละรอบก็ประมาณ10 20 10 20อะครับถือว่าน้อย ช่วงแรกๆเป็นเฉพาะกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกัน เฮ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมไปเก็บขยะกันไหมอะไรเงี้ยไปเจอเพื่อนๆที่ตามมูลนิธิต่างๆคือตอนเมื่อก่อนก็จะทำงานประจำนะครับวันหยุด จะไปช่วยงานตามมูลนิธิ เด็กอ่อนบ้าง CCT บ้างบ้านนนทภูมิบ้างไปป้อนอาหารเด็กทำความสะอาดนะครับชวนกันมาใกล้ๆก่อน แต่ พอหลังๆคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นแล้วมาเป็นร้อย ครับผม
ประสบการณ์ของคนพอมาทำแล้ว มันเกิดอะไรในจิตใจขึ้นบ้างครับเพราะว่าเข้าใจว่าเก็บแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหมฮะเหมือนกับเวลาเลิกงานแล้วไปเก็บ
ใช่
มันทำงานกันการเก็บขยะ ซึ่งพอผมนึกภาพนะเหมือนกับโอ้เราก็ไปเก็บขยะแล้วก็คนก็มารอรถตู้มารอขึ้นรถเมล์เดินไปเดินมามากมายแต่ว่าก็มีคนกลุ่มนึงเนี่ยเหมือนกับ กำลังเก็บขยะอยู่อะ ไอประสบการณ์แบบนี้มันทำงานยังไงกับจิตใจอาสาครับ
คือการออกมาเก็บขยะแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะแบ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น2ช่วง คือช่วงแรกเราเก็บด้วยความรู้สึกว่า คืออยากจะทำให้มันสะอาดขึ้นน่ะ อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้อ่ะอยากจะกระตุ้นคนอ่ะมีแต่อยากจะภายนอกอ่ะ แต่พอเราทำแล้วมันรู้สึกเหนื่อย
อืม
ทำเสร็จปุ๊บผ่านไปชั่วโมงนึงหรืออีกวันนึงมันก็เหมือนเดิมอ่ะ คือแทบไม่ได้รับความร่วมมือจากเขาเรียกว่าสังคมกระแสใหญ่ๆอ่ะ มีแค่กลุ่มเราทำจนมันท้ออ่ะ ก็เลยกลับมาคุยกันใหม่ เฮ้ย เราเก็บแบบใหม่ดีกว่า เก็บแบบเดิมมันก็เหมือนเดิมกับเราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นอ่ะเก็บไปในใจก็กลด่าไปบ่นไปอ่ะเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะทำไมทิ้งต่อหน้าเราเลยทำไมไม่มาช่วยกันวะประเทศเรานะสังคมเรามันจะดีขึ้นยังไงอ่ะ เรื่องเล็กๆอ่ะยังไม่ใส่ใจเรื่องใหญ่ๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องขยะใช่ไหมล่ะ แรกๆทำไปบ่นไป3ปีแรกอะครับ ทำไปบ่นไปด้วยความรู้สึกท้อแท้แล้วก็เหนื่อย ไม่มีความสุขเลยแต่ก็ยังหน้าด้านหน้าทนทำเพราะอยากจะให้สังคมมันดีขึ้นนั่นคือเฟสแรก แต่พอหลังๆเราได้คุยกันในกลุ่ม ทำเสร็จแล้วก็มาคุยกันรู้สึกยังไงบ้างมาแชร์กัน จนท้ายสุดเรามาตกผลึกว่าเราเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ดีกว่า เฟสหลังเราจะคุยกันแล้วว่า คนข้างนอกจะมองเรายังไงเราไม่สนใจ ใครจะทิ้งใครจะอะไรเราจะไม่ตัดสินเขา เราจะเก็บด้วยความรู้สึก เราอยากจะมาทำให้ดูทำให้ดีทำให้เป็นแบบอย่าง เก็บด้วยความนอบน้อมเก็บด้วยความสบายใจอะเอาตัวเองเป็นหลักก่อน เก็บที่อนุสาวรีย์เสร็จเราก็ตั้งนิปณิธานว่าเราจะเก็บที่บ้านด้วย เก็บที่ทำงานด้วย
อืม
อย่างน้อยวันละ1ชิ้น ทำอย่างต่อเนื่องแบบหลังรู้สึกมันสบายใจแล้วก็มีความสุข นะครับแล้วก็ feedback ดีขึ้น เวลาเราไปเดินเก็บใช่ไหมครับ มันมีคลื่นพลังงานของการทำงานนะครับเหมือนเรากำลังทำงานกับตัวเองอะ เก็บขยะภายนอกเก็บขยะภายในเก็บด้วยความนอบน้อม ใครจะทิ้งใครอะไรเราก็ยิ้มไม่ได้สนใจเลยใครจะไม่สนใจเราก็ยิ้ม หลังๆมาก็มีคนมาขอเก็บด้วย มีคนมาถามมาพูดคุยอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าพลังงานที่ส่งออกมันเป็นพลังงานที่มันดีดีกว่าเฟสแรก เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยเรารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเราคือเราเห็นขยะแล้วเราอยากจะเก็บเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่มีพลังงานลบออกไป และคนที่เห็นเราบางครั้งก็เขาก็มาเก็บร่วมกับเรานะครับ และตอนมาคุยกันในตอนท้ายของเฟสที่2ช่วง3ปีหลัง รู้สึกแบบมัน happy มากขึ้นรู้สึกสบายใจ และรู้สึกว่าเป็นการเก็บขยะที่สงบ นะครับจาก3ปีแรกสู่3ปีหลังนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลง ทางด้านความรู้สึก ที่มีต่อขยะมีต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
ในระหว่างที่ทำไปเนี่ยพี่เห็นการเปลี่ยนแปลง ทางจิตใจของอาสาไหม
ครับ
ว่าพอเขาได้มาทำงานอาสาด้วยกันมาเก็บขยะด้วยกันแล้วอะ ความคิดความอ่านของเขานะทั้งเกี่ยวกับตัวเขาเองหรือเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเราเห็นการพลิกอะไรในตัวเขาบ้างครับ
ส่วนตัวนะครับ คือเราก็ มีพื้นที่ในการที่จะทำงานกับอาสาอย่างต่อเนื่องคือคนที่มาเก็บขยะกับเราใช่ไหมครับเขาก็จะมาโครงการอื่นที่พอได้เห็นนะครับได้พูดคุยและสมัยนี้มันมี Facebook เราสามารถตามได้หนึ่งเลย เริ่มมีอาสาบางกลุ่ม หันมาจริงจังกับการจัดการขยะเช่นแยกขยะภายในครัวเรือนหรือส่งต่อขยะไปบริจาคแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องขยะมากขึ้น และบางคนนะครับมีความละเอียดอ่อนในการ จัดการขยะมาก เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อน เขาเห็นขยะแทบไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็แค่ขยะ เห็นอยู่ที่พื้นเดินเตะก็ไม่รู้สึกอะไร
อืม
แต่ทุกวันนี้ แค่เห็นขยะ มีความรู้สึกว่าอยากจะจัดการมัน มีความรู้สึกว่าอยากจะถ่ายรูป ส่งในกลุ่ม ว่าเราจะจัดการขยะอย่างเงี้ยที่วัดได้อย่างไรบ้าง เริ่มมีการ เรียกว่า เอาขยะ ไปจัดการที่ทำงาน ทำอีโคบิกนั่งอัดอยู่จนเพื่อนที่ทำงานมารุมถามว่าทำอะไร เขาก็จะบอกเล่าว่าเขาเริ่มจากการเก็บขยะ ทำงานกับชมรมอนุรักษ์สิ่งดีงามและเอาไปทำอะไรจนเพื่อนที่ทำงานขอทำด้วย มันมีการบอกต่อและคือ มีความบอกต่อแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องขยะมากขึ้น จากเดิมเลยมันก็แค่ขยะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล หรือ คนที่มีส่วนร่วมในการจัดการไป แต่ทุกวันนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการขยะ คือมีสำนึก ในเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกถึงปัญหาที่จะตามมา ในเรื่องขยะ ทิ้งออกไปเดี๋ยวมันก็จะกลับมาหาเราในรูปไมโครพลาสติก
ตะกี้ผมชอบมากที่พี่ก๊อฟพูดถึงการเก็บขยะทั้งภายนอกและเก็บขยะภายใน ในแง่ของการจัดการกับความรู้สึกขุ่นเคืองที่เกิดจากความไม่แยแสของสังคมต่อปัญหาเนี่ย ก็ คือใครจะทำอะไรก็ช่าง แต่ว่าฉันจะทำในส่วนที่ฉันทำได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังต้องอยู่กับความจริงที่ว่าความตั้งใจอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ปัญหาถูกแก้ไขได้ใน 5 ปี 10 ปี ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมมันใหญ่มาก วาทกรรมเริ่มต้นที่เราเนี่ยมันถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่า มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในสเกลที่ใหญ่ เท่ากับปัญหาได้หรือเปล่า จนสุดท้ายก็ติดอยู่กับวังวนที่ว่าโครงสร้างไม่เปลี่ยนแปลง และตัวคนเล็กๆก็ไม่มีความหวังที่จะสร้างแรงกระเพื่อม คนที่เข้ามาอาสากับพี่เนี่ยเขารู้สึกแบบนี้บ้างไหมครับ
คือมันมีหลายคนนะครับ ที่แบบ ออกมาแบบ คัดค้าน หรือคิดในอีกมุมหนึ่งอันนี้เราก็รับฟังนะบอกมันสูญเปล่าอ่ะมันเสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ย คือขนาดองค์กรใหญ่ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แล้วมาเก็บขยะแค่นี้มันก็เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ หรือต่อให้เราสร้างนวัตกรรมอะไรก็ตามอะไรเงี้ย มันก็เป็นแค่ที่พักขยะ มันแก้ปัญหาทั้งหมดไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ที่โครงสร้างอ่ะ อยู่ที่นโยบายแล้วก็กฎหมาย ต้องยอมรับนะว่าบ้านเราอ่ะไม่ได้เข้มแข็งจุดเนี้ย นะครับไม่เข้มแข็งเรื่องการจัดการขยะการแยกขยะหรือรีไซเคิล หรือนำขยะไปเปลี่ยนพลังงานนะ ทั้งที่เขาเรียกว่างบประมาณทางด้านการจัดการขยะมันมหาศาล นะครับ แล้วเราอ่ะสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราไปแก้ใหญ่ๆไม่ได้เราก็ต้องแก้ที่เล็กแก้ภายในครัวเรือนแก้ขยะตรงตัวเองก่อน นะครับ มันมีช่วงหนึ่งอันที่ผมอยากจะแชร์เลยเราเคยลองใช้ชีวิตแบบไม่สร้างขยะ ชวนกันกลุ่มเล็กๆลองสัก2วัน1คืน ใช้ชีวิตแบบไม่สร้างขยะลองแค่2วัน1คืนคือเราทำได้ ภายใน พื้นที่แคบๆภายในวัดภายในโรงเรียนภายในค่ายเราหรือในเข้าป่าบนเขาเราทำได้ แต่ไม่สร้างขยะเลยนะใช้ไปตรงไปตองใช้กล่องข้าวซุปเปอร์แวร์อะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่ในสังคมจริงๆเราทดลองไม่สร้างขยะเลย1 วันก็ทำยากและก็อึดอัดมาก
อืม
แค่ไปซื้อของไปซื้อแกงแก่แม่ค้า แล้วเราเอากล่องซุปเปอร์แวร์เนี่ย ไปขอใส่กับข้าวเขาเขาก็ไม่พอใจเราแล้วเขาบอกเขาตักยาก ใส่ถุงดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับ เขาเรียกว่า จัดการเรื่องนี้ไม่ได้เราก็ต้องสร้างขยะ แต่จะสร้างยังไงล่ะครับ ที่จะจัดการมันให้มันได้ที่สุดอะ
จะเห็นว่าบางอย่างก็เป็นความเคยชินที่อาจปรับเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องรอการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง เราเลยสามารถหาสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ เราเริ่มทำมันก่อนเลย ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ใช่ครับ คือทำมันก่อนแม้มันจะเล็กดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อืม
เพราะผมเชื่อว่าคนเล็กๆหลายคนมารวมตัวกัน มันจะเป็นพลังงานหรือก้อนมวล แรงเคลื่อนที่มันจะขยับไปในอนาคต มันอาจจะมีสักหนึ่งคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ซึ่งเราไม่รู้อาจจะเป็นเด็กยุคใหม่ก็ได้อะไรก็ได้ แต่ถ้ามันเกิดปัญหาแล้วเราทำสักนิดนึงก็ยังดี ดีกว่าเห็นแล้วไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆ
จากที่พี่เล่ามาจากคนที่ไม่สนใจเรื่องการจัดการขยะหรือสิ่งแวดล้อมเลย พอเข้ามาอาสากับพี่ เขาก็สามารถไปทำไปต่อยอดอะไรในชีวิตได้หลายอย่าง แสดงว่าตอนที่มาเจอกับพี่ในงานอาสา มันต้องมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้เกิด Impact ทางใจอะไรกับเขาปะครับ และพี่คิดว่ากระบวนการนั้นคืออะไร
คือ ผมอะชอบเปิดประเด็น นอกจากเปิดโอกาส คือหนึ่งเปิดโอกาสก่อน ให้คนมารู้จักว่ามันมีงานจิตอาสาแบบนี้ในสังคมเลยนะ คืองานเก็บขยะเงี้ย คือบางคนไม่รู้เลยว่ามันมีงานแบบนี้นะ บางคนมาทำครั้งแรก และเขามีความตื่นเต้นอะ เหมือนประตูหัวใจก็เปิดแล้วอะ ได้รับรู้ได้เรียนรู้ สองเปิดประเด็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมอะ เนี่ยทุกวันนี้เรามีปัญหาเรื่องขยะนะ ขยะในทะเลประเทศไทยนะอยู่อันดับที่5เราเก็บขยะจนทุกวันนี้เรามีทีมนักดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์ ที่ลงไปเก็บขยะทำงานร่วมกับชุมชนนะผมก็เล่าให้ฟัง นะครับเปิดประเด็น และผมก็ยิงคำถามไปเลยว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนหรือคนธรรมดาอย่างเงี้ยเราสามารถช่วยโลก ช่วยสังคมได้อย่างไร ในประเด็นใหญ่ๆแล้วก็ชวนมาทำประเด็นเล็กๆคือทุกคนน่ะ ถ้ามาครั้งแรกคือเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะขนาดองค์กรใหญ่ๆเขายังแก้ไขแต่ยังแก้ได้ยากเลย แล้วเราคนตัวเล็กๆจะแก้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกระบวนการเป็นงานเล็กๆให้คนตัวเล็กๆเริ่มทำแล้วค่อยขยายผล โดยการ มันมีงานแค่1ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วเราก็มีงานค่าย ที่เป็น2วัน1คืนที่เป็น3วัน2คืน เพื่อสร้างความต่อเนื่องในกิจกรรม นะครับเหมือนเป็นก้าวแรกแล้วอินแล้วก็จะไปก้าว2 ก้าว3 ก้าว4เพื่อให้มันมีแรงเพิ่ม ในทุกจังหวัดเลย เพราะเราเดินทาง77จังหวัดเลยนะครับตลอด10กว่าปี
พี่ก๊อฟลองยกตัวอย่างการลงมือทำที่มี Impact ทางจิตใจ ของอาสาสมัครเพิ่มอีกสักตัวอย่างได้ไหมครับ
มันมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมพาอาสาไปชายทะเล นะครับตอนพาไปประมาณ50คน แล้วขยะเต็มชายหาดเยอะมาก เป็นหาดนะครับที่อยู่หลังเกาะที่คนจะไม่มาเล่นน้ำฝรั่งก็จะไม่ชอบ ชาวบ้าน เขาบอกว่าหาดนี้อย่าไปเลยขยะมันเยอะ ผมเลยขอเวลาแค่ชั่วโมงเดียว คนของเรา50คนรวมกับชาวบ้านอีก20คน ขอเวลาชั่วโมงเดียวเราจะเปลี่ยนชายหาด จากที่มันสกปรกให้มันวิ่งอะไรเงี้ย แต่ก่อนจะทำนะผมจะมีคาถาหนึ่งให้ทุกคนช่วยทำตามให้ทำนิ้วตามผมอะไรเงี้ยโอมจงสะอาด เพียง แล้วทุกคนก็ไปช่วยกันเก็บชั่วโมงนี้มันสะอาดวิ่งเราถ่ายภาพ before after ให้เขาเห็นเลยว่าขอแค่ลงมือทำอ่ะแค่คนละชิ้นอ่ะ แค่รับผิดชอบในส่วนของตนอ่ะเก็บคนละชิ้นในพื้นที่ต่อหน้าตัวเองแค่ชั่วโมงเดียวกับคน 60-70 คนอ่ะมันเปลี่ยนชายหาด200 เมตรให้มันสะอาดแล้วใส่วิ่งแล้วน่าอยู่น่าเที่ยวอะครับ มันก็เกิดเขาเรียกว่าแรงผลักดันในใจคนขอแค่เราทำอ่ะ
อืม
มันก็คือการเปลี่ยนแปลง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำได้ง่ายอ่ะแล้วก็เห็นผลเลย คือเรื่องเก็บ ขอให้เก็บก่อนทิ้งให้ถูกที่ เดี๋ยวเรื่องอื่นมันจะค่อยๆตามมาเอง แต่ถ้าเรายังไม่สนใจไม่เห็นปัญหาทิ้งไม่ถูกที่อะไรเงี้ยไม่แยกขยะไม่จัดการขยะ มันก็แก้อะไรไม่ได้ มันเป็นกิจกรรมเล็กๆ1 ชั่วโมงที่เราทำ
อืม
อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าภายนอก แต่ส่งผลในด้านความรู้สึก ทุกคนก็จะมีภาพจำแล้ว เนาะถ้าเราดูแลถ้าเราช่วยกัน พลังของคนตัวเล็กๆยิ่งใหญ่ถ้าเราร่วมมือกันเห็นไหมมันก็จะเห็นเป็นความสะอาด
ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันคือความรู้สึกอะไรครับ
คือณตอนนั้นมันรู้สึกว่า หนึ่ง นะครับมันมีความภาคภูมิใจตัวเองอะ เฮ้ยเราทำได้อะ เด็กๆหลายคนร้องว้าวอะ เฮ้ยพี่อารี เจ๋งว่ะทำได้ไงอะไรเงี้ย คือภาพตอนแรกอะโห มันแทบไม่มีทาง ที่จะเป็นไปได้ครับ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ ใครจะไปเก็บใช่ไหมล่ะโอ้มันเยอะกองบรมซึมทำแต่พอได้ทำแล้วอะ มันจะเริ่มง่ายอะ
สิ่งที่ผมได้ยินจากพี่อ่ะคือรู้สึกเป็นความรู้สึกมีความหวังนะ
ใช่ ใช่ครับมันมีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเรื่องของความหวังอะเฮ้ยมันแก้ไขได้นะ จริงๆนะมันไม่ได้มืดมนนะเรื่องขยะ มันแก้ไขได้ครับแล้วมันก็ไม่ได้แย่เลยอะนะครับในการที่จะทำเรื่องขยะ คือนอกจาก การรับรู้ ของอาสา ที่เรามาทำงานชุมชนใช่ไหมครับกับเรื่องสิ่งแวดล้อม เขาเรียกว่าชาวบ้านคนในพื้นที่ หรือ ผู้คนที่เห็นเราทำงาน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ แต่เดิมเลยก็ไม่ได้รู้สึก ถึงเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมหรือการรักและหวงแหนในทรัพยากรชุมชน พอเรามาเก็บขยะให้มาทำบ้านปลาให้ทำกิจกรรมในชุมชน เขารู้สึกและเกิดคำถามว่าเขามาทำทำไม แล้ววันหนึ่งเขาเข้าใจ เขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่าเขา ละอายใจ ที่จะเอาขยะไปทิ้งในน้ำ ละอายใจที่จะเผาขยะ เกิดการเปลี่ยนแปลง มาให้ความร่วมมือและดูแลทรัพยากรในชุมชนดีขึ้น คือมันเป็นการทำงานแบบกระเพื่อมได้ดีมากเลย คือเราสร้างการเรียนรู้ในกลุ่มอาสากับคนที่ทำงานอยู่แล้ว อันนี้ชาวบ้านกับคนที่ไม่เคยสนใจเลย กลับมาสนใจและรักและหวงแหนทรัพยากรภายในชุมชนมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ดี
มาถึงจุดเนี้ย
ครับ
ที่จริงอยากถามไปที่ตัวพี่เลย ทำอาสามากี่ปีแล้วนะฮะ
น่าจะ10กว่าปี
10 กว่าปีของพี่ การเป็นอาสาของพี่เนี่ยมัน ทำให้พี่เรียนรู้อะไร เกี่ยวกับ มนุษย์และธรรมชาตินะ
คือต้องบอกว่าเราเข้าใจ ปัญหามากขึ้น เพราะเราลงไปคลุกอยู่ในปัญหา และเราเข้าใจผู้คนมากขึ้น เพราะเราคลุกคลีกับผู้คน เพราะฉะนั้น ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่มันยังแก้ไม่ได้ เราก็ต้องหาตรงกลาง ให้มันอยู่ร่วมกันได้แบบยั่งยืนนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาแก้ เพราะฉะนั้นทำไงให้คนเข้าใจอ่ะ ให้คนที่ไม่เคยเห็นปัญหาไม่เคยรับรู้ให้ได้รับรู้แล้วก็มาเข้าใจ และค่อยๆคลายปม ที่มันหมักหมมมานาน
สุดท้ายอยากฝากอะไรกับคนที่ อาจจะยังไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะยังไม่ลุกขึ้นมาลงมือทำหรือว่า อะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอ่ะอยากบอกอะไรกับเขาครับ
คือทุกวันนี้โลกเราป่วย จริงๆสิ่งแวดล้อมเราแย่นะครับ ไม่เรื่องเป็นป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติหรือเรื่องขยะ คือมันต้องช่วยกันนะครับ คือถ้าเราไม่ช่วยกันวันนี้นะ วันหน้า ตัวเราลูกหลานเราจะลำบาก อย่าลืมนะครับ เราไปทำอะไรไว้อะและสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับมาหาเรา เหมือนเรื่องขยะเนี่ย เราไปทิ้งในแม่น้ำลำคลองทิ้งในป่าทิ้งในทะเล จัดการไม่ถูกที่ถูกวิธีใช่ไหมครับ มันเป็นการเขาเรียกว่าผลักออกระยะสั้น แล้ววันหนึ่งเขาจะกลับมาหาเรา ในรูปแบบอาหารการกินอากาศ คือถ้าไม่ดูแลรักษาวันนี้ วันหน้าเขาจะกลับมาทำร้ายเรา นะครับ
อยาก ให้พี่ชวน คนออกมาทำอาสาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
คือเหมือนตอนนี้นะครับ กลุ่มงานอาสาเริ่มมีจำนวนที่มากขึ้นนะครับ มีหลายๆกลุ่มทำเรื่องงานสิ่งแวดล้อมและสังคม คือผมชวนเลยอยากให้ออกมาช่วยกัน ตามกำลังและเวลาที่เราสะดวกครับ คนละนิดคนละหน่อยก็ยังดี ผมเชื่อว่ามันจะทำให้สิ่งแวดล้อมและสังคมดีขึ้น คือผมเชื่อว่าทุกคนมีโซเชียลมี Facebook มีสื่อออนไลน์ เรารับรู้เราเห็นอยู่ปัญหาของสังคมแล้ว คือไม่อยากให้เฉยไม่อยากให้นิ่งอ่ะ อยากให้ออกมา คนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ อยากให้ช่วยกัน นะครับ
โอเค ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องของพี่ก๊อฟและอาสาสมัครก็ช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าการพาตัวเองไปลงมือทำ ทำให้เราได้สำรวจความรู้สึกตัวเองกับสิ่งแวดล้อม เป็นอีกแนวทางที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามกำแพงความเหินห่างทางความรู้สึกเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ และยังช่วยให้เกิดกระบวนการทางจิตใจในเชิงบวกต่อปัญหา นั่นคือเกิดความหวังครับ นึกถึงงานเขียนเล่มหนึ่งของนักเขียนแอฟริกันอเมริกันมาเรียมคาบา ที่ได้กล่าวไว้ว่า ความหวังไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นความมั่นคงในวิถีปฏิบัติด้วย ความหวัง คือการลุกขึ้นมาในทุกๆวัน พร้อมกับความมุ่งมั่น ที่จะทำอะไรสักอย่างโดยไม่ลดละ เพราะฉะนั้น การมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอ แม้มันอาจจะไม่ออกดอกออกผลในเร็ววัน ก็เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงความหวังว่าเราจะมีโลกที่น่าอยู่ขึ้นได้ และอาจสร้างแรงกระเพื่อม ให้กับคนที่ได้รับประโยชน์จากงานอาสาได้เช่นเดียวกัน จนถึงตรงนี้ผมขอเชียร์เลยนะครับ ถ้าเรารักอะไรแคร์อะไร จงลุกขึ้นมาทำเพื่อสิ่งนั้นกัน ถ้าคุณแคร์สิ่งแวดล้อม ก็เป็นอาสาสมัครด้านสิ่งแวดล้อม แล้วถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มจากงานไหน ประเทศไทยเรามีเว็บไซต์แบบธนาคารจิตอาสา หรือเข้าไปที่จิตอาสาแบงค์.com ที่นั่นจะช่วยให้เราได้ค้นพบว่างานแบบไหนที่จะเหมาะกับเราครับ ลองใช้งานอาสาในการสำรวจสิ่งที่เราแคร์ ไม่ว่าจะเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือเรื่องใดๆในสังคม ในขณะเดียวกันก็ทำให้รู้ว่าศักยภาพของเราเนี่ย มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่คิด ถึงตรงนี้แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะครับ ติดตามเรื่องจิตวิทยาสิ่งแวดล้อมผ่านพอดแคสต์ Climate (Life) Coach ได้ที่ SoundCloud Apple Podcast Spotify และช่อง YouTube ความสุขประเทศไทยนะครับ และอย่าลืมกด notification แจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามได้รับฟัง Climate (Life) Coach ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารจิตอาสา ความสุขประเทศไทย มูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส บันทึกเสียงที่สตูดิโอคนตัวดี และสถานีวิทยุมอ ขอบคุณผู้ร่วมพูดคุย อารีโพสี ถอดเนื้อหาสัมภาษณ์โดยศศิธร สินภักดี ออกแบบภาพปกรายการโดย โสรยา ระดาฤทธิ์ เขียนบทโดย เบญจลักษณ์เด่นดวง ดูแลการผลิตและดูแลรายการโดย ปรมินทร์ วัดนครบัญชา